หลุดประชุมลับนอภน้ำยืนอุบลสั่งแล้วตั้งศูนย์อพยพ แปด จุดชาวบ้านช่องบกต้องปลอดภัยค่ะ ติดตามกันต่อค่ะกับความคืบหน้าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหลังมีเหตุปะทะที่บริเวณชายแดนช่องบกต่อมาทางด้านของพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยพลโทบุญสิมภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองและคณะเดินทางมาถึงหน่วยประสานงานชายแดนประจำพื้นที่สองสำนักงานประสานงานชายแดนไทยกัมพูชาช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เพื่อเจรจาพลเอกเมาโซพันผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชาพร้อมคณะร่วม สิบแปด คนหาทางแก้ไขปัญหาภายหลังเกิดทหารไทยกัมพูชาปะทะกันที่ช่องบกเมื่อ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเวลาตีห้าสี่สิบห้าทั้งนี้ทางการไทยและกัมพูชาใช้เวลาในการเจรจาหารือประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะด้านเพจไทยอาร์มี่ฟอร์ดค่ะได้ออกมาโพสต์ข้อความให้ความรู้ว่าคูเลสที่ทหารเขมรขุดคืออะไรโดยทางเพจได้ระบุข้อความว่าจากการปะทะของทหารไทยและกัมพูชาบริเวณช่องบกจนเป็นเหตุให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งรายสาเหตุเกิดจากการที่ทหารไทยพบว่าทหารกัมพูชาเข้ามาขุดคูเรสบริเวณพื้นที่ทับซ้อนที่ทั้งสองฝ่ายอ้างสิทธิ์ถือเป็นการละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่ห้ามดัดแปลงพื้นที่ที่ยังตกลงกันไม่ได้โดยการปะทะเกิดขึ้นราว สิบ นาทีกองทัพบกแถลงว่ากำลังพลปลอดภัย คูที่กัมพูชาขุดมีความยาวราว หกร้อยห้าสิบ เมตรซึ่งดูจากสภาพน่าจะกำลังดำเนินการคูเรตหรือคูติดต่อในลักษณะนี้เป็นการดัดแปลงภูมิประเทศเพื่อที่มั่นที่มั่นคงในการปฏิบัติการรบส่วนใหญ่จะขุดให้มีความลึกพอที่จะป้องกันกำลังพลจากอาวุธของฝ่ายที่เข้าตีได้ส่วนความลึกลักษณะการออกแบบหรือแนวของคูขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการใช้งาน อย่างไรก็ตามการที่ฝ่ายกัมพูชามาขุดคูในพื้นที่นี้แสดงให้เห็นว่ามีเจตนาที่จะยึดพื้นที่เอาไว้เพื่อจัดตั้งเป็นฐานปฏิบัติการซึ่งอาจเป็นได้ทั้งเพื่อเตรียมปฏิบัติการทางทหารในอนาคตหรือเพื่อรับมือการสู้รบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นส่วนสถานการณ์บริเวณช่องบกยังไม่คลี่คลายนะคะทหารสองฝ่ายต่างก็ตรึงกำลังเข้มยังไม่ถอยกองทัพกลับบ้านก่อนหน้านี้กัมพูชาก็ออกคำสั่งอพยพชาวบ้านใกล้พื้นที่ยิงปะทะระหว่างทหารกัมพูชาและทหารไทยออกไปอยู่ศูนย์ผู้ประสบภัยเพื่อความปลอดภัยโดยสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากล่าวย้ำว่าการที่ทางการกัมพูชาได้สั่งอพยพประชาชนและให้การสนับสนุนกองทัพสะท้อนถึงความแข็งแกร่งในการป้องกันประเทศ ตัดภาพมาที่การเตรียมกำลังของฝ่ายไทยต้องบอกว่าทำงานรัดกุมมากไม่สะเทือนความมั่นคงแม้แต่น้อยในการเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์หรือกำลังพลคนไทยให้ความร่วมมือดีมากไม่แจ้งพิกัดไม่อัพรูปหรือคลิปลงโซเชียลมีแต่การให้กำลังใจแนวหน้าอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งยังทำหน้าที่คนไทยอย่างเต็มกำลังเมื่อฝ่ายกัมพูชาชอบโพสต์คลิปลงโซเชียลชาวเน็ตบ้านเราก็รายงานพิกัดที่กัมพูชาเคลื่อนพลทันทีค่ะช่วยผ่อนแรงทหารไทยได้ตึงกำลังตั้งรับได้ถูก ล่าสุดก็มีรายงานสถานการณ์ฝั่งช่องบกอุบลราชธานีและพื้นที่น้ำยืนค่ะ ซึ่งเป็นจุดเขตปะทะเมื่อเขมรสั่งคนอพยพไทยก็พร้อมรับมือโดยมีรายงานว่านายอาทิตย์บุษบานายอำเภอน้ำยืนได้มีการเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือเตรียมรับสถานการณ์หากมีการปะทะเกิดขึ้นอีกเตรียมจุดอพยพหลบภัยตามหมู่บ้านจุดเสี่ยงรวมทั้งตั้งศูนย์อพยพที่อำเภอเดชอุดมที่ไกลออกไปจากจุดปะทะแปดจุดและให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้จัดการจราจรเพื่ออำนวยความสะดวกตามเส้นทางสายหลักและสายรองของอำเภอเพื่อความปลอดภัยของประชาชนระหว่างการอพยพด้วย ด้านนายพิรพลบุญพจน์ค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านนาสามัคคีตำบลศรีวิเชียรอำเภอน้ำยืนบอกว่าตอนนี้กำลังทำความสะอาดหลุมหลบภัยที่ทางรัฐสร้างขึ้นเมื่อหลายปีก่อนเพิ่งมาทำความสะอาดเนื่องจากมีเหตุการณ์ความไม่สงบจากการปะทะกันของทหารกัมพูชาวันนี้จึงได้พากรรมการและลูกบ้านมาทำความสะอาด ซึ่งบังเกอร์แห่งนี้สร้างมาประมาณ หกถึงเจ็ด ปีช่วงที่มีการต่อสู้ในพื้นที่ของบ้านภูมิสลอนอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษสามารถบรรจุชาวบ้านได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนซึ่งก็ไม่เพียงพอต่อชาวบ้านต้องกระจายไปยังจุดอื่นส่วนการสั่งการตอนนี้รอทางนายอำเภอเป็นผู้สั่งการเพียงผู้เดียวตอนนี้ก็เป็นการทำความเข้าใจสถานการณ์กับชาวบ้านและติดตามข่าวสารจากสื่อต่างๆชาวบ้านก็มีความกังวลนิดหน่อย ขณะที่แม่ค้าในบ้านโนนสูงอำเภอศรีวิเชียรอำเภอน้ำยืนบอกว่าจากสถานการณ์ความไม่ปกติทำให้มียอดขายที่เพิ่มขึ้นจากทางเจ้าหน้าที่ทหารที่เข้ามาในพื้นที่สิ่งที่ขายได้เพิ่มขึ้นจะเป็นอาหารสุกข้าวเหนียวและผักที่นำไปประกอบอาหารทำให้รายได้เพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่มากนักส่วนเรื่องความกังวลใจนั้นก็มีบ้างเพราะพื้นที่ตั้งของบ้านอยู่ในเขตที่กระสุนสามารถตกเข้ามาได้แต่ตนเองยังไม่เคยเจอสถานการณ์สู้รบ อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมต้องติดตามสถานการณ์ดังกล่าวอย่างต่อเนื่องเพราะไม่สามารถจะวางใจฝั่งกัมพูชาได้เพราะที่ผ่านมาก็มีการเจรจากันหลายรอบแต่ยังทำผิดกฎหลายครั้งอีกทั้งการสั่งอพยพคนของตนเองออกจากพื้นที่อาจจะเป็นการส่งสัญญาณอยากบวกกับประเทศไทยห้ามประมาทเด็ดขาดส่วนไทยก็เตรียมพร้อมเช่นกันอพยพผู้คนออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัยส่วนการเจรจาที่ให้ยึดหลักสามข้อนั้นต้องลุ้นต่อไปว่าทหารกัมพูชาเนี่ยจะละเมิดไทยอีกหรือไม่ค่ะ